มีคำถามอยู่ข้อหนึ่ง ถ้าคุณฉลาดพอ วางแผนพอ และเย็นชาพอ คุณจะสามารถฆ่าคนแล้วหนีรอดพ้นได้ไหม คำตอบคือเกือบได้ เพราะมีบางอย่างที่คนฉลาดที่สุดในโลกก็คาดเดาไม่ได้ นั่นคือความก้าวหน้าของวิทยาศาสตร์ คืนหนึ่งในเดือนกุมภาพันธ์ปี สองพันสี่ร้อยสี่สิบสี่ ในกรุงเทพมหานครที่คับคั่งไปด้วยผู้คนนับล้าน มีหญิงคนหนึ่งหายตัวไปจากโลกนี้อย่างไร้ร่องรอย ไม่มีใครเห็นเธอครั้งสุดท้าย ไม่มีศพ ไม่มีเลือด ไม่มีการต่อสู้ มีเพียงจดหมายฉบับหนึ่ง ที่บอกว่าเธอเหนื่อยหน่ายทางโลก และต้องการไปปฏิบัติธรรมที่ไหนสักแห่ง แต่ในใจของคนที่รักเธอ พวกเขารู้ เธอไม่ใช่คนแบบนั้น และในใจของชายคนหนึ่ง ผู้เป็นสามีของเธอ เขารู้ดีว่า เธอจะไม่กลับมาอีกแล้ว เพราะเขาเองต่างหาก คือคนที่ทำให้เธอหายไป
วันนี้ผมจะพาคุณไปสัมผัสกับคดีอาชญากรรมที่สั่นสะเทือนวงการแพทย์ไทย คดีที่ชายผู้หนึ่งใช้สมองระดับอัจฉริยะ วางแผนทุกขั้นตอน ทุกรายละเอียด เพื่อลบร่องรอยการฆาตกรรมให้หายสาบสูญ แต่สุดท้ายแล้ว เขาก็พลาดในสิ่งที่เขาไม่คิดว่ามันจะพลาด นี่คือเรื่องจริงของนพวิสุทธิ์บุญเกษมสันติ และแพทย์หญิงพัสพรบุญเกษมสันติ คู่สามีภรรยาแพทย์ระดับสูง คนหนึ่งเป็นสูตินารีแพทย์มือหนึ่ง อีกคนเป็นหัวหน้าแผนกจักษุวิทยา ทั้งคู่มีลูกด้วยกัน มีบ้าน มีรถ มีชื่อเสียง ภายนอกดูสมบูรณ์แบบ แต่ภายในมันร้าวลึกมากกว่าที่ใครคิด
เรื่องราวเริ่มต้นก่อนหน้าวันเกิดเหตุหลายปี นพ.วิสุทธิ์เป็นหมอที่มีความสามารถสูง เก่ง มีชื่อเสียงในแวดวงสูติศาสตร์ เป็นคนสุขุม พูดจานุ่มนวล แต่ลึกๆแล้ว เขาเป็นคนที่คิดมาก คิดไกล และเย็นชามาก พย.ภัสพร ภรรยาของเขา เป็นหมอจักษุที่มีทักษะไม่แพ้กัน เธอเป็นคนใจดี รักลูก รักครอบครัวแต่ในความสัมพันธ์ของทั้งสองคน มีบางอย่างที่เริ่มผิดเพี้ยนไป สาเหตุหนึ่งที่ทำให้ชีวิตคู่ของพวกเขาเริ่มแตกร้าว คือ ผู้หญิงคนที่สาม เธอเป็นอดีตคนไข้ของนพ.วิสุทธิ์ และเธอกลายเป็นคนสนิทของเขา ใกล้ชิดมากจนพย.ผัสพรเริ่มสงสัย เริ่มรู้สึกไม่สบายใจ แต่สิ่งที่ทำให้ทั้งคู่ขัดแย้งกันรุนแรงที่สุด ไม่ใช่เรื่องความรัก แต่เป็นเรื่องทรัพย์สินในช่วงปลายปี สองพันห้าร้อยสี่สิบสาม ถึงต้นปี สองพันห้าร้ สี่สิบสี่ ทั้งสองคนมีปัญหาเรื่องการจัดการทรัพย์สินร่วมกัน พยผัสพรไม่เห็นด้วยกับการบริหารการเงินของสามี เธอเริ่มตั้งคำถามกับหลาย ๆ เรื่อง และที่สำคัญ เธอเริ่มรู้มากเกินไปสำหรับนพวิสุทธิ์แล้ว เขาคิดว่า ถ้าเธอหายไป ปัญหาทุกอย่างก็จะหมดไป เขาจะได้จัดการชีวิตตามที่เขาต้องการ เขาจะได้อยู่กับผู้หญิงที่เขารัก และที่สำคัญ เขาจะได้ทรัพย์สินทั้งหมด แต่การจะทำให้คนหนึ่งคนหายไป ไม่ใช่เรื่องง่าย โดยเฉพาะเมื่อคนคนนั้นเป็นแพทย์หญิงที่มีชื่อเสียง มีคนรู้จักมากมาย ดังนั้นเขาต้องวางแผน และแผนนั้นมันต้องสมบูรณ์แบบ
วันที่ ยี่สิบ กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยสี่สิบสี่ เป็นวันที่นพวิสุทธิ์วางแผนไว้นานแล้ว เขานัดแพทย์หญิงผัสพรไปทานข้าวด้วยกัน สถานที่คือ ร้านโออิชิ ที่สยามดิสคัฟเวอรี่ ห้างสรรพสินค้าที่คนพลุกพล่าน ดูเหมือนการนัดเดทธรรมดาของคู่สามีภรรยา แต่สำหรับนพวิสุทธิ์แล้ว นี่คือการเดินหมากตัวสุดท้าย หลังจากทานข้าวเสร็จ เขาชวนเธอไปพักผ่อนที่ห้องพักที่เขาเปิดไว้ล่วงหน้าแล้ว ที่อาคารวิทยกิจ โรงแรมในเครือจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย บนถนนพญาไทห้องพักธรรมดา ไม่หรูหรา แต่เงียบสงบ แพทย์หญิงผัสพรไม่ได้สงสัยอะไร เธอไว้ใจสามี และเธอคงไม่คิดว่า นี่คือคืนสุดท้ายของเธอ เมื่อทั้งสองคนอยู่ในห้องพัก นพวิสุทธิ์เริ่มทำตามแผนที่เขาวางไว้ เขาให้ยานอนหลับแก่ภรรยา อาจจะปนในน้ำหรือในอาหาร แพทย์หญิงผัสพรไม่รู้ตัว เธอคงรู้สึกง่วง แล้วก็เริ่มหลับ และขณะที่เธอหลับสนิท นพวิสุทธิ์เริ่มลงมือ เขาใช้มือของเขา มือที่เคยช่วยคลอดลูกให้ผู้หญิงนับพัน มาใช้รัดคอภรรยาของเขาเอง จนกระทั่งเธอหมดลมหายใจ ไม่มีการต่อสู้ ไม่มีเสียงร้อง มีเพียงความเงียบ และร่างของผู้หญิงคนหนึ่งที่ไม่มีลมหายใจอีกต่อไป แต่สำหรับนพวิสุทธิ์แล้ว งานยังไม่จบ นี่เป็นเพียงขั้นตอนแรก เพราะสิ่งที่ยากที่สุดในการฆ่าคน ไม่ใช่การฆ่า แต่เป็นการทำให้ศพหายไป และนี่คือจุดที่อัจฉริยะของเขาเริ่มทำงาน เขาลากร่างของภรรยาไปในห้องน้ำ แล้วเขาเริ่มทำสิ่งที่มนุษย์ทั่วไปคงทำไม่ได้ เขาใช้ความรู้ทางกายวิภาคศาสตร์ ความรู้ที่
สั่งสมมาตลอดหลายสิบปีในวิชาชีพแพทย์มา ชำแหละร่างของภรรยาเขาเอง เขาตัดเนื้อเป็นชิ้นเล็กชิ้นน้อย ทิ้งลงในชักโครก ทิ้งลงในท่อน้ำทิ้ง ทีละชิ้น ทีละชิ้น กดน้ำ ดูมันไหลหายไป แล้วก็กดอีก ใช้เวลาทั้งคืน เขาไม่รีบ เขาทำอย่างระมัดระวัง ทำอย่างเป็นระบบ และที่สำคัญ เขาทำอย่างเยือกเย็น เขาใช้น้ำประปาในปริมาณมหาศาล ล้างห้องน้ำ ล้างพื้น ล้างทุกอย่างที่อาจมีรอยเลือด บันทึกการใช้น้ำในคืนนั้นของห้องพักดังกล่าว สูงกว่าปกติหลายเท่าตัว เขารู้ว่า ถ้าไม่มีศพก็ไม่มีหลักฐาน และถ้าไม่มีหลักฐานก็ไม่มีคดี แต่เขาลืมไปว่า แม้เขาจะล้างทุกอย่างสะอาดเพียงใดก็ตาม มีบางอย่างที่มันไม่หายไป เช้าวันรุ่งขึ้น วันที่ ยี่สิบเอ็ด กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยสี่สิบสี่ นพ.วิสุทธิ์ออกจากโรงแรมด้วยท่าทีปกติสุข เขากลับไปทำงานที่โรงพยาบาล เหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้น เขายิ้มให้เพื่อนร่วมงาน เขาพูดคุยกับคนไข้ เขาแสดงตัวเป็นคนปกติธรรมดา แต่ในใจเขา เขารู้ว่าทุกอย่างเป็นไปตามแผน เขายื่นจดหมายใบหนึ่งให้ญาติและเพื่อนร่วมงานของภรรยา จดหมายที่เขียนว่า ข้าพเจ้าเหนื่อยหน่ายกับชีวิตทางโลก ต้องการออกบวชและปฏิบัติธรรมที่หมู่บ้านชาวเขาแถบชายแดน ไม่ต้องตามหาข้าพเจ้า ข้าพเจ้าจะกลับมาเมื่อจิตใจสงบแล้ว ลายมือดูเหมือนของแพทย์หญิงผัสพร แต่ใครจะรู้ว่าใครเป็นคนเขียนจริงๆ นพ.วิสุทธิ์แจ้งความกับตำรวจว่าภรรยาหายตัวไป แต่เขาบอกว่าไม่ต้องตามหา เพราะเธอบอกว่าอยากสงบ ท่าทีของเขาดูเย็นชาผิดปกติสำหรับคนที่ภรรยาเพิ่งหายตัวไป เขาไม่ร้องไห้ ไม่แสดงความเป็นห่วง เขาเพียงแค่ยิ้มยิ้ม แล้วพูดว่า ผมเชื่อว่าเธอยังมีชีวิตอยู่ และกำลังปฏิบัติธรรมอยู่ที่ไหนสักแห่ง
แต่มีคนกลุ่มหนึ่งที่ไม่เชื่อ นั่นคือ ญาติและเพื่อนร่วมงานของแพทย์หญิงผัสพร พวกเขารู้จักเธอดี เธอเป็นคนรักลูก รักครอบครัว เป็นคนที่รับผิดชอบสูง มีผู้ป่วยรอนัดตรวจมากมาย มีงานที่ต้องทำ เธอไม่ใช่คนที่จะทิ้งทุกอย่างไปโดยไม่บอกใคร และที่สำคัญ เธอไม่ใช่คนที่เชื่อเรื่องการบวชชั่วคราว หรือการหนีไปปฏิบัติธรรมแบบกระทันหัน ญาติของเธอเริ่มตั้งคำถาม เพื่อนร่วมงานเริ่มสงสัย และบางคนเริ่มชี้นิ้วไปที่นพ.วิสุทธิ์ พวกเขาไปแจ้งความกับตำรวจอีกครั้ง ครั้งนี้ไม่ใช่การแจ้งความคนหาย แต่เป็นการแจ้งความสงสัยว่ามีการฆาตกรรม และผู้ต้องสงสัยหลักคือ สามี พลตรีโทวรรณรัตน์คชรักษ์ นายตำรวจมือปราบที่รับคดีนี้ไว้ เป็นคนที่มีประสบการณ์มากมายในการสืบสวนคดีอาญา เขารู้ดีว่าเมื่อผู้หญิงหายตัวอย่างลึกลับ คนแรกที่ต้องสงสัยคือสามี แต่ปัญหาคือ ไม่มีศพ ไม่มีหลักฐานการฆาตกรรม ไม่มีพยานเห็นเหตุการณ์ มีเพียง ความสงสัย แต่พลตรีโทวรรณรัตน์รู้ว่า บางครั้งความสงสัยก็เพียงพอที่จะเริ่มขุดคุ้ยหาความจริง เขาเริ่มสอบสวนนพวิสุทธิ์ เรียกมาสอบซ้ำแล้วซ้ำเล่า ถามคำถามเดิมๆ แต่ในมุมที่ต่างกัน เพื่อดูว่าคำตอบมันจะขัดแย้งกันหรือไม่ และนพวิสุทธิ์ก็ตอบทุกคำถามอย่างระมัดระวัง เขาเตรียมคำตอบมาดีแล้ว เขารู้ว่าตำรวจ
จะถามอะไร เขาไม่รีบตอบ เขาคิดก่อนพูด และเขาพูดด้วยน้ำเสียงที่สุขุม เหมือนไม่มีอะไรต้องซ่อน แต่ยิ่งเขาตอบเรียบๆ ยิ่งตำรวจสงสัยมากขึ้น ตำรวจเริ่มตรวจสอบประวัติการใช้จ่ายของนพวิสุทธิ์พบว่า เขาใช้บัตรเครดิต เปิดห้องพักที่อาคารวิทยากิจ ในช่วงเวลาเดียวกับที่ภรรยาหายตัวไป นี่คือจุดพลิก ตำรวจถามเขาว่าทำไมต้องไปเปิดห้องโรงแรม นพวิสุทธิ์ตอบอย่างสงบเสงี่ยมว่า ผมต้องการความเงียบสงบเพื่อนั่งสมาธิและเขียนตำราทางการแพทย์ เขาบอกว่าเขาไปที่โรงแรมเพื่อทำงานวิชาการ ไม่ได้ไปทำอะไรผิดกฎหมาย ฟังดูมีเหตุผล แต่ไม่มีใครเชื่อ สิ่งที่ทำให้ตำรวจยิ่งสงสัยมากขึ้นคือ มีการกดเงิน เอ ที เอ็ม ในช่วงหลังจากพยผัสพรหายตัวไป ด้วยบัตรของเธอเอง เสมือนว่าเธอยังมีชีวิตอยู่ แต่เมื่อตำรวจตรวจสอบกล้องวงจรปิด พบว่าคนที่ไปกดเงินไม่ใช่พยผัสพร แต่เป็นเจ้าหน้าที่รักษาความปลอดภัยคนหนึ่ง ซึ่งนพวิสุทธิ์จ้างให้ไปกดเงินแทน โดยอ้างว่าภรรยาขอให้ไปกดให้ นี่คือการสร้างเอลิบาย เพื่อให้ดูเหมือนว่าพยผัสพรยังมีชีวิตอยู่ ยังใช้เงินได้ ยังเดินทางไปไหนได้ แต่ความจริงคือ เธอไม่มีชีวิตอยู่แล้ว
ถึงตอนนี้ตำรวจมั่นใจแล้วว่านพวิสุทธิ์ฆ่าภรรยาตัวเองแน่นอน แต่ปัญหาคือไม่มีศพ ถ้าไม่มีศพก็ยากที่จะฟ้องคดีได้ เพราะศาลต้องการหลักฐานที่ชัดเจน ดังนั้นพวกเขาต้องหาหลักฐาน และหลักฐานนั้นอยู่ในห้องพักโรงแรม วันที่ สี่ มีนาคม สองพันห้าร้อยสี่สิบสี่ ทีมสืบสวนนำหมายค้นเข้าไปตรวจค้นห้องพักที่อาคารวิทยกิจ แม้ว่าเวลาจะผ่านไปหลายวัน แม้ว่าห้องนั้นจะถูกทำความสะอาดแล้วหลายครั้ง แต่เจ้าหน้าที่ไม่ยอมแพ้ พวกเขาใช้ลูมินอล สารเคมีที่ใช้ตรวจรอยเลือด พ่นไปทั่วห้อง และเมื่อปิดไฟ รอยเรืองแสงสีฟ้าปรากฏขึ้นบนพื้น บนผนังห้องน้ำ และบนผ้าม่าน นั่นคือรอยเลือด ถึงแม้จะถูกล้างออกด้วยน้ำแล้ว แต่เลือดยังคงฝังอยู่ในเส้นใยผ้า ในรอยแตกของกระเบื้อง ในที่ที่ตาเปล่ามองไม่เห็น แต่วิทยาศาสตร์มองเห็น นอกจากนี้ยังมีข้อมูลจากบันทึกการใช้น้ำประปา ซึ่งแสดงให้เห็นว่า ในคืนวันที่ ยี่สิบ กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยสี่สิบสี่ มีการใช้น้ำในห้องพักนั้นมากกว่าปกติหลายเท่าตัว มากผิดปกติจนพนักงานโรงแรมยังจำได้ นี่คือหลักฐานว่ามีการชำระล้างครั้งใหญ่ แต่สิ่งที่สำคัญที่สุดยังไม่ปรากฏ เพราะแม้จะเจอรอยเลือด แต่ก็ยังไม่พอที่จะพิสูจน์ได้ว่าเป็นเลือดของใคร และที่สำคัญศพยังหายอยู่ แล้ว
ทีมสืบสวนก็เกิดไอเดียอันหนึ่งขึ้นมา พวกเขาคิดว่าถ้านายแพทย์วิสุทธิ์ทิ้งชิ้นส่วนร่างลงชักโครกแล้ว มันจะไปอยู่ที่ไหน คำตอบคือ บ่อพักสิ่งปฏิกูล หรือที่เรียกกันง่าย ๆว่า บ่อเกรอะ สถานที่ที่น้ำเสียและของเสียทั้งหมดจากห้องน้ำไหลไปรวมกัน ก่อนจะถูกส่งต่อไปยังระบบบำบัดน้ำเสีย นี่คือจุดสุดท้ายที่ชิ้นส่วนร่างอาจจะยังคงอยู่ พวกเขาตัดสินใจรื้อบ่อเกรอะ นี่คือฉากที่ไม่มีใครอยากจินตนาการ บ่อเกรอะเต็มไปด้วยของเสียทุกชนิด กลิ่นเหม็นระอา สีดำคล้ำ เหลวเละ เจ้าหน้าที่ต้องสวมชุดป้องกัน สวมถุงมือยาง ลงไปงมหาหลักฐานในที่ที่มนุษย์ไม่ควรต้องลงไป พวกเขาใช้มืองมอย่างระมัดระวัง ร่อนแยกของเสียทีละส่วน หวังว่าจะเจออะไรสักอย่าง และแล้ว พวกเขาก็พบชิ้นเนื้อชิ้นเล็กๆ เน่าเปื่อย ผุพัง บางชิ้นยังติดอยู่กับเศษผ้า บางชิ้นแยกไม่ออกว่าเคยเป็นส่วนไหนของร่าง น้ำหนักรวม สามร้อยสามสิบ กรัม นี่คือสิ่งเดียวที่เหลืออยู่ จากร่างของแพทย์หญิงพัสพร บุญเกษมสันติ ผู้หญิงที่เคยมีชีวิต มีหัวใจ มีความฝัน แต่ตอนนี้เธอเหลือเพียงชิ้นเนื้อไม่ถึง สี่ร้อย กรัม ที่ถูกพบในบ่อเกรอะ เจ้าหน้าที่นำชิ้นเนื้อเหล่านั้นไปตรวจ ดี เอ็น เอ ในยุคปี สองพันห้าร้อยสี่สิบสี่ การตรวจ ดี เอ็น เอ ในประเทศไทยยังไม่เป็นเรื่องธรรมดา มันมีราคาแพง มันใช้เวลานาน และมันยากมากที่จะตรวจ ดี เอ็น เอ จากชิ้นเนื้อที่เน่าเปื่อยในน้ำเสีย แต่ทีมนิติวิทยาศาสตร์ทำได้ พวกเขาสกัด ดี เอ็น เอ ที่เหลืออยู่ เปรียบเทียบกับ ดี เอ็น เอ ของลูกและญาติของแพทย์หญิงพัสพร และผลออกมาว่า ตรงกัน เก้าสิบ
เก้าจุดเก้าเปอร์เซ็นต์ ชิ้นเนื้อนั้นคือของแพทย์หญิงพัสพร
เมื่อหลักฐานทางวิทยาศาสตร์ชัดเจน ตำรวจจึงดำเนินการจับกุมนพวิสุทธิ์บุญเกษมสันติ ในข้อหาฆ่าผู้อื่นโดยไตร่ตรองไว้ก่อน และทำลายศพ เมื่อถูกจับกุม นพวิสุทธิ์ยังคงปฏิเสธ เขาบอกว่า ผมไม่ได้ทำ เขายืนยันว่า ภรรยาผมยังมีชีวิตอยู่ เขาบอกว่า ชิ้นเนื้อนั้นอาจจะเป็นของคนอื่น แต่ศาลไม่เชื่อ คณะลูกขุนไม่เชื่อ และคนทั้งประเทศไม่เชื่อ คดีนี้ถูกพิจารณาในศาลและกลายเป็นคดีที่ดึงดูดความสนใจจากสังคมอย่างมาก เพราะนี่คือคดีแรกในประเทศไทยที่ไม่มีศพ แต่พิสูจน์ได้ว่ามีการฆาตกรรมโดยอาศัยเพียงชิ้นเนื้อ สามร้อยสามสิบ กรัม และหลักฐานทางนิติวิทยาศาสตร์ ในห้องพิจารณาอัยการนำเสนอหลักฐานทีละชิ้น รอยเลือดบนผ้าม่าน บันทึกการใช้น้ำประปาผิดปกติ การจ้างคนไปกดเงิน เอ ที เอ็ม เพื่อสร้างอาลีบาย จดหมายสั่งลาที่มีข้อสงสัย และที่สำคัญที่สุด ผล ดี เอ็น เอ ทนายของนพวิสุทธิ์พยายามโต้แย้ง พยายามหาช่องโหว่ แต่หลักฐานมันแน่นหนามากจนโต้ไม่ได้ ศาลชั้นต้นตัดสินว่านพวิสุทธิ์บุญเกษมสันติ มีความผิดในข้อหาฆ่าผู้อื่นโดยไตร่ตรองไว้ก่อน และทำลายศพ พิพากษา ประหารชีวิต นพวิสุทธิ์อุทธรณ์แต่ศาลอุทธรณ์ยืนตาม เขายื่นฎีกา แต่ศาลฎีกาก็ยืนตาม แผนที่เขาคิดว่าสมบูรณ์แบบ สุดท้ายก็ล้มเหลว หลังจากนั้นนพวิสุทธิ์ถูกคุมขังในเรือนจำ เขาได้รับพระราชทานอภัยโทษในภายหลัง ลดโทษจากประหารชีวิตเป็นจำคุกตลอดชีวิต และจากจำคุกตลอดชีวิตก็ถูกลดหย่อนผ่อนโทษลงเรื่อยๆ จนกระทั่งปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด เขาได้รับการปล่อยตัวด้วยเหตุผลว่า เขารับผิดชอบความผิด และมีความประพฤติดีในเรือนจำ แต่คำถามคือ เขารู้สึกอย่างไร เขาเสียใจไหม เขาคิดถึงภรรยาที่เขาฆ่าตายไหม คำตอบ ไม่มีใครรู้ เพราะนพวิสุทธิ์ไม่เคยเปิดเผยความรู้สึกอะไร เขาเก็บมันไว้ในใจ เหมือนที่เขาเคยเก็บแผนการฆาตกรรมไว้ในหัว
คดีของนพวิสุทธิ์บุญเกษมสันติ เป็นคดีที่สะเทือนใจและเป็นบทเรียนสำคัญในหลาย ๆ ด้าน ด้านแรกคือความก้าวหน้าของนิติวิทยาศาสตร์ ในอดีตถ้าไม่มีศพ คดีก็เดินต่อไม่ได้ แต่คดีนี้พิสูจน์ว่า แม้จะไม่มีศพสมบูรณ์ แต่ถ้ามีหลักฐานทางวิทยาศาสตร์เพียงพอ ก็สามารถพิสูจน์การฆาตกรรมได้ รอยเลือดจาง ดี เอ็น เอ จากชิ้นเนื้อเล็กๆ บันทึกการใช้น้ำประปา สิ่งเหล่านี้พูดความจริงได้ แม้ว่าปากของคนจะโกหก ด้านที่สองคือความฉลาดไม่ได้รับความสำเร็จ นพ.วิสุทธิ์เป็นคนฉลาด เขาวางแผนอย่างละเอียด เขาคิดทุกขั้นตอน แต่สุดท้ายเขาก็พลาด พลาดเพราะเขาประมาทวิทยาศาสตร์ พลาดเพราะเขาคิดว่าความฉลาดของเขาเหนือกว่าทุกอย่าง แต่ความจริงคือ ไม่มีแผนไหนที่สมบูรณ์แบบ ไม่มีอาชญากรรมไหนที่ไม่ทิ้งร่องรอยแม้แต่น้อย ด้านที่สามคือความรักและความเชื่อใจ พย.พัสพรไว้ใจสามี เธอไปทานข้าวกับเขา เธอไปพักผ่อนกับเขา เธอไม่คิดว่าคนที่เธอแต่งงานด้วย คนที่เธอมีลูกด้วย จะเป็นคนที่ฆ่าเธอ นี่คือความน่าเศร้าของคดีนี้ ไม่ใช่แค่การฆาตกรรม
แต่เป็นการทรยศต่อความไว้วางใจ ทรยศต่อคำสัญญาที่ให้ไว้ตั้งแต่วันแต่งงาน และสุดท้าย คดีนี้เตือนเราว่า แม้จะไม่มีศพ แม้จะไม่มีพยานเห็นเหตุการณ์ แม้ว่าคนร้ายจะฉลาดแค่ไหน ความจริงก็ยังคงเป็นความจริง และถ้าเรามีเทคโนโลยี มีความอดทน และที่สำคัญ มีความมุ่งมั่นที่จะเปิดเผยความจริง วันหนึ่ง ความจริงนั้นก็จะถูกค้นพบ วันนี้ถ้าคุณลองค้นหาชื่อนพ.วิสุทธิ์บุญเกษมสันติ คุณจะเจอเรื่องราวของเขาในตำราอาชญาวิทยา ในบทเรียนของตำรวจ ในการสัมมนาของนักนิติวิทยาศาสตร์ เขากลายเป็นกรณีศึกษา กลายเป็นตัวอย่างของคนที่ฉลาดเกินไป จนคิดว่าตัวเองฉลาดที่สุด แต่ในใจของคนที่รักแพทย์หญิงพัสพร เธอไม่ใช่แค่เหยื่อในคดีอาญา เธอคือ แม่ เพื่อน แพทย์ผู้เสียสละ เธอคือคนที่มีชีวิต มีความฝัน และมีสิทธิ์ที่จะมีชีวิตอยู่ต่อไป แต่ชีวิตนั้นถูกพรากไปโดยมือของคนที่เธอรัก และสิ่งที่เหลืออยู่จากเธอคือเพียง ชิ้นเนื้อ สามร้อยสามสิบ กรัมในบ่อเกรอะที่มืดมิด นี่คือเรื่องจริงของคดีที่โลกไม่ควรลืม คดีที่บอกเราว่า ความชั่วร้ายไม่ได้อยู่ไกลตัว บางครั้งมันอยู่ใกล้ที่สุด อยู่ในคนที่เรารัก อยู่ในคนที่เราไว้ใจ และบางครั้ง ความตายมาจากมือที่เคยสัญญาว่าจะดูแลเรา